สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับจะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับและที่สำคัญเลยถ้าใครไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้พี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครของสเตฟฟี่ตัวนี้เลยนะครับก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่าเพชรต่อแพ็กเกจนะครับผมอ่านะครับพี่แจกจำนวนสิบแพ็กเกจครับผมอ่ะก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยเนาะนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับอ่าสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำงานจะส่งไปให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับผมทุกคนครับอ่าโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในการจะส่งตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกท่าทางนะครับหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับบอกพี่มาเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID คนเดียวเอาไว้นะครับง่ายๆแค่เลยแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อนะครับไม่ยากเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับโค้ดนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนครับผม skin ปืนครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ เค นั่นเองนะครับเป็น เอ เค มังกรเนาะนะครับอันนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็น เอ เค The Flaming Dragon นี่เลยนะครับบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็น เอ เค ที่ดีที่สุดในเกมเนาะนะครับดีกว่าอ่าเป็นอ่า เอ เค ทองกระบอกนี้อีกนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนเป็นอ่าสกาครับก็จะเป็นในส่วนของสกาชมพูนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับสกาชมพูนะครับเป็นสกาคิวปิดเลิฟนะครับบวก damage หนึ่งนะครับอัตราการยิงสองลบระยะหนึ่งเนาะนะครับก็เป็นสกาอ่าที่ดีเป็นอันที่สองในเกมเลยนะครับก็ว่าได้นะครับอันนี้เนาะนะครับนี่เลยนะครับเป็นสกาชมพูนั่นเองนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็จะเป็นในส่วนของเป็นท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทางอ่านั่งบัลลังก์เหมือนเดิมเลยนะครับนี่นะครับท่าทางนั่งบัลลังก์เย็ดแค่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางอันนี้นะครับเป็นท่าทางอ่าเรียกรถนั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทางเรียกรถนะครับเป็นปิดอีอัพนะครับปั๊มอีอัพที่อะไรโอ้โหพี่ก็ลืมชื่อนะครับนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดท่าทางแล้วก็ อ่าที่เด็ดของเราเลยนะครับหมื่นเพชรครับสามารถเติมได้สิบคนนั่นเองนะครับก็ตกอยู่ประมาณ สามพัน บาทเลยนะครับสำหรับ หมื่นเพชรของเรานะครับนะพี่เอามาแจกกันฟรีๆนะครับผมอ่านะครับก็สามารถเติมได้สิบคนนั่นเองคนละ หนึ่งพัน เพชรเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอปาอัปเดตเกมก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันเนาะขออัปเดตเกมกันก่อนนะครับในวันนี้นะครับจะมีส่วนของเป็นอ่าเป็นโป๊กเกอร์ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมอันนี้เลยนะครับเป็นอ่าเกมกลสีหน้านะครับนี่เลยนะครับเกมกลสีหน้าเนาะนะครับคือก็เฟี้ยวอยู่นะครับแล้วก็เป็นหมวกโบลิ่งครับผมนี่เลยนะครับออนท็อปเปิดขายหมวกโบลิ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปอ่าดูเป็น เอ็ม พี โป๊กเกอร์ก่อนดีกว่านะครับนี่เลยนะครับประมาณว่าเป็นไพ่เนาะ อ่าเหมือนกับ ใน อ่ามันเป็นไรเดอร์ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเป็นพี่ลืมชื่อเนี่ยดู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 เนี่ยเห็นไหมนะครับก็มันเป็นไพ่เหมือนกันนี่แหละนะครับเออนะครับคือก็เฟี้ยวอยู่นะพี่คิดว่าอย่างเฟี้ยวแต่ว่ามันเอามาเป็นประมาณว่าเป็นแนวแบบไซเบอร์นะฮะประมาณซามูไรประมาณนี้เนาะนะครับเออนะครับแต่พี่ชอบแบบตอนที่เนี่ยมีไพ่ออกมาแล้วก็มารวมร่างกันแล้วก็กลายมาเป็นสีทองเว้ยทุกคนเออนะครับอันนี้บวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบระยะหนึ่งเนาะ ก็ถามว่าลบระยะดีไหมสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ ก็ดีนะครับแล้วก็อ่ะมันไม่ไม่เชิงดีหรอกมันก็ลบ จุดด้อยไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันบวก damage มาให้นะก็เหมือนแบบบวก damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวนะครับบวก damage สองระยะหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload อันนี้ก็ดีดีอันนี้ดีนะครับพี่ชอบนะครับโอเคนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็บวกลบระยะหนึ่งแล้วก็บวก magazine อันนี้ก็ถือ กลางๆนะครับอันนี้กลางๆนะครับแล้วก็อันนี้สีแดงนะครับ damage หนึ่ง magazine แล้วก็บวกแม่นยำอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับคนที่ยิงไม่แม่นนะครับเออนะครับโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่มีพิมพ์เขียวอยู่ ห้าใบโอ้โหขาดใบเดียวก็จะได้สองแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวขอแลกก่อนก็แล้วกันนะครับใบแรกนะครับนี่เลยกดแลกไป ได้มาแล้วครับได้มาฟรีๆหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ Cyber Samurai อันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยแอบแลกออกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับอ่าเป็น เอ็ม พี Poker อันนี้นะครับผมโอเคทุยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่าห้าครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเองนะครับกดไปเลยนะครับ ที่เผลอไปก่อนโอ้โหไม่ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บทีนึง เฮ้ยพี่รู้สึกว่าแม่งจะเกยอีกแล้วคลิปนี้นะครับ แม่เอ้ยเอ๊บเฮ้ย จะพันเพชรแล้วเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ยเกินไปปะเกินไปแล้วอ่ะแม่งถ้าไม่ได้คือจบอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ลูกแก้วเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน เพื่อแม่งเกลือว่ะ ฮึบอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบ slow motion ดูนะครับนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า ปิ้งเอ้ยได้หนึ่งอัน เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้สองอัน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน แม่งมาทีเดียวสามอันเลยเว้ย เฮ้ย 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 แม่งสูตร slow motion ได้เว้ย เฮ้ย อะไรระเบิด <laughs> โอ้โห เออ ช่างแม่งมันเถอะนะครับ เดี๋ยวเราเรามาสุ่มกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ได้สามอันเลยเนาะนะครับ โอเค สุ่มไปเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเพชรเองนะครับ โอเค มา ลอง slow motion กันต่อนะครับ ไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่า ปิ้ง ปิ้ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเกือบ เกือบตลอด โอ้โห ไม่ได้ครับ รอบนี้นะฮะ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาลูกแก้วอีกสามลูกเองนะครับ ตอนนี้ เอ้ย เอ้ย แม่งเสียว ตอนนี้เสียวนะครับ โอ้โห เพชรต่ำกว่าหมื่นอีกแล้วนะครับ อือหือ อือหือ จบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบครับ ต่อไปนะครับผม อื้อหือ มา มา ฮึบ ปั๊บ โอ้โห พี่รู้สึกว่าแม่งเกลืออีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ฮึบ กดทีเผลอไป ทีเผลอไป ทีเผลอไป เฮ้ย ฮึบ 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 เฮ้ย แม่งเกลือ ทุกคน เฮ้ย มันแลกอะไรได้บ้างในตอนเนี้ย <laughs> พี่แม่งไม่อยากสุ่มต่อเลยว่ะ เย้ย แม่งรู้สึกแบบ โอ้โห มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้โห แม่ง เหลือ เก้าพัน เพชรแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปเติมเอานะครับ อ่ะ โอเคนะครับ มา slow motion กันต่อนะครับ ปิ้ง โอ้โห ไม่หยุด ไม่หยุด เฮ้ย เฮ้ย ได้หนึ่ง เฮ้ย ได้ส เฮ้ย เฮ้ย ได้รอบนี้ได้อยู่ รอบนี้ได้อยู่นะครับ โอเค ยัง ยังดีอยู่รอบนี้นะครับเฮ้ย ที อีกทีนึง เฮ้ย เฮ้ย เกลือไปปะ เฮ้ย เกลือไปไหมอะ บ้าบอเนี่ย เฮ้ย ทุกคนครับ แม่ง มันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะ อ่า ประมาณ ห้าพัน เพชรแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ตกอยู่ประมาณ ห้าพัน เพชรแล้วนะครับ นะ ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห อ่า ห้าพัน ป่ะวะ ห้าพัน หรือว่า สี่พัน ห้าพัน ดีเออนะครับ จาก หมื่นสามพัน อ่ะ ไป ต่อ เฮ้ย ได้อะไร ได้อะไร ได้เป็นพิมพ์เขียวนะครับ โอ้โห ไม่ได้ลูกแก้วเว้ย ฮึบ เฮ้ย ได้ลูกแก้วมาหนึ่งนะครับ อีกใบเดียว อีกลูกเดียว เฮ้ย ได้ ได้อะไร ได้พิมพ์เขียวเหรอ ฮึบ เอ้ย ได้พิมพ์เขียวลูกแก้ว โอเคนะครับ แลกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห หกอันเลยอะพิมพ์เขียวทุกคน <laughs> เกินไป เย้ย ห้าพันเพชรกู นะครับ เบิร์ดคำสีว่าวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะแลกเป็นโป๊กเกอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นอ่า Fishing Splash นะครับผมสำหรับอันนี้เนาะนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อคลิปหน้าเนาะสำหรับเอาให้หมดทุกกระบอกนะครับ เออนะครับนะ น่าจะประมาณวันพุธแหละนะครับนะ ถึงจะได้ครบทุกกระบอกนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับ กดแลกไปเลยนะครับ อ่ะแลกไปนะครับ กดแลกไปหนึ่งครั้งครับผม นี่นะครับสำหรับ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ อันที่แพงที่สุดนั่นเองนะครับ แพงที่สุดในเกมแล้วนะครับ สำหรับพี่ตอนนี้ ห้าพัน เพชรครับ โอ้โห โอ้แม่งได้ยากจริงนะครับอือหือกดใช้ทันทีไปเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าเกมนะครับนี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวมันจะถือมันจะถือหน้านี้ปะมันไม่ถือทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ดีกว่านะครับนี่เลยนะครับโอ้โหคลิปนี้เกลือมากนะครับทุกคนครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเกลือขนาดนี้มาก่อนนะครับโอ้โหรอบก่อนนี่สกาไททันก็ถามว่าเกลือไหมก็เกลือแต่ไม่เท่าอันนี้นะครับผมนี่ ถึงไม่ค่อยได้ใช้ก็เหอะแต่ก็จะเอานะครับแต่ก็จะเอาทุกคนเข้าใจปะต้องการอ่ะ <laughs> โอเคนะครับนี่เลยนะครับเป็น เอ็ม พี เจ็ดสิบ Fishing Splash นั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับก็เป็นเซตโป๊กเกอร์เนาะเดี๋ยวพี่ค่อยมาสะสมให้ครบทุกอันกันแล้วกันนะครับน่าจะตกอยู่ประมาณ สองหมื่น เพชรแหละนะครับถึงจะได้ครบทุกอันเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับปวด damage สองอัตราการยิงหนึ่งลบระยะหนึ่งเนาะนะครับสำหรับอันนี้นะครับอ่ะก็ถือว่าดีอยู่นะนะครับเออนะครับ เฟี้ยวนะครับพี่ชอบนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีในสองเป็นอ่าโปลิงแหละนะครับอันนี้เนาะโปลิงเปิดขายแต่พี่แลกมาหมดแล้วนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับก็ไม่ได้อ่าแลอะไรมากอันนี้นะครับเขาแจกฟรีนะครับนะสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ทันนะฮะเขาเอามาขายให้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าเกลือนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมก็และที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอ่อ item code นะครับโอ้อย่าลืมเชื่ออะไรวะสำหรับ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ครับใต้ประมูลพี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือชิบหายทุกคนครับคลิปนี้อ๋อแชะหนึ่งแชะปิ้ว